โอ้ได้ฮะได้ฮะ ยิงลูกนี้ติดเซฟ turn แล้วดึงหนีไม่พ้น พีเวยังอยู่ turn ได้ จับขวาเอ้ยยิงลูกนี้เอ้
เฮ้ย
ยเอาอีกพี่เอาอีกเอาอีก
เอาอีกครับเอาอีก อัดมัน
ยิง ประตูบอกยัดเลย ติดประตู เทิร์น ยกข้ามแต่ชื่อพี่เบนซ์
ใช่พี่เบนซ์ยังไง
เบนซ์มองแล้ว ตามลายขึ้นไปอีกบังไว้ก่อนเอ้าแล้วลื่นนิดนึง
เอาได้เชิญได้
เอ้า แล้ว พี่เบนซ์แล้วพี่ท็อปซ้าย จับไว้ก่อนซ้ายไม่ถนัดเดี๋ยวเจ็บ
ได้ไหมพี่เอ
พี่เราจับได้แล้วยิง
โอ้
หายตรง
ไม่ต้องปลุกคือมือว่าจะยิง
ออกมาอ๋อไม่ใช่เหรอ
ทุ่มไก่ โอ้
แล้วยิง
โอ้
เรียบร้อย เอาแล้วเป็นสกอร์แรกของแมตช์นี้ 1-0 ไปอยู่
สวัสดีครับ
เอาพี่เบนซ์ดีดมาลูกนี้น้ำหนักไม่ค่อยดีแต่ก็ยังเฮ้ย
เฮ้ย ว้าว ยิงอย่างสวย
ยิงลูกนี้ เสียบอลตอนนั้นเดี๋ยวเสียประตู พี่เหี่ยวมองโยกข้ามมาข้ามมองเอ้ย
โอ้โห
เอ้า
เอา
มองยังดี
มงดีนะ
โคเล่นสั้นๆหน้าประตู
โว้ว
เข้าเลย ทำไมเกมเป็นกับคนยิงกันเต็มข้อ เลยจับได้อีกแล้วจะ killer pass อีกไหมอุ้ยพี่ชาคิดเกือบมี เซนกองหลังนะเมื่อกี้เกือบดักแล้ว ยิง เอ้ย
ถ้าเป็นไอ้เหลืออยู่หลังโกรอแล้ว
เอาแล้ว หมุนแล้วหมุนเอา ออกขวาสุด วันทูกันสวย เอาอีกทีจับ แอปหลังพี่เนี่ยเด้งขึ้นหลายครั้งแล้วแล้วก็หมดเวลาการแข่งขัน คู่นี้สกอร์เท่าไหร่เนี่ย
2-1 วีชนะ
2-1 วีชนะพอจดไหมนะผมไม่ได้จดเลยนะเนี่ย